โอเค
เออเดี๋ยวกูเล่นมันก็ได้
เล่นมา รอมานะหรือยังไงนะ เล่นมึงก่อนแรกอะ หาข้างไหนวะ มึงว่ามันจะจอยเรามาไหม
จอย
เฮ้ยไม่ออกเลยแม่งระเบิดใส่กูอีกแม่งมันเล่นมันจะเน้นกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงตัวละครใหม่อ่ะ
เออชิบหายแล้วด่า เฮ้ย กูเป็นนา ถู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  ถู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 
อะไร
ไอ้กูถือดาบเลยของกูนั่น
เหี้ยเหวี่ยงช้าเงี้ยแหละน้อง
จอยมาดิไอ้นั่นนะไอ้นั่นน่ะจอยมาดิ
ไม่มาหรอกไอ้เหี้ย
ว่ามันมามันหาห้องเราอยู่มันหาห้องเรา
ไอ้เหี้ยก็ชื่อห้องมึงตั้งชื่อว่าซีแต่ไอ้เหี้ย
เออไม่มันต้องเลือกมันต้องเลือกด้วย map อะไรชื่อ map อะไร
ไอ้เหี้ยแม่งมีพวกเดิมเท่านั้นแหละที่เล่นกัน มีแต่มึงกับกูไอ้เหี้ยเอ้า
ดีดีดี
เอาอะไรครับอะไรครับ
เรื่องถืออาวุธแบบท่าใหม่แล้วอ่ะ แล้วท่านี้ ไม่มีประโยชน์เลยโดนมัน16 คิว
มันจะหลอยกูไอ้สัตว์นิสัย
เหี้ยแม่งกูมีแต่ตายกับได้อย่างเดียวแล้วแม่งขาดทุน
อัดคลิปหรือเปล่ากูลืมกดกัดลืมกดอัดเปล่า
อัด เออ1 ชั่วโมงดู
ไปกับลมเลยแล้วช็อตอย่างฮามีตั้งหลายช็อต
เออ
อ้าวมาแล้ว
เออ กูมีพัฒนาการแล้ว ไอ้กูสู้ไอพีได้นะ
อ๋อมันดวลดีเหรอดวลดีไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยดวลปืนอย่างยากเลย
เอออย่างน้อยขอสักหนึ่งได้อยากเห็นคนตาย ถึงกูจะแพ้ก็ตามไอ้เหี้ย โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดาบดูดเลือดมูรามาสะ
เฮ้ย ตึนตึนตึน ตื่นตื่นตื่น ตื่น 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 จะมาดิ
เอาแลกกันเลย
โอ้ ยอีโตเร็วใหญ่ โอ้ย1 ชั่วโมงกูอัดมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมดอารมณ์เลยไอ้เหี้ยบอกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วกูมาในเดี๋ยวช็อตฮาเฮียไปดูช่องพี่เพนะครับน้อง
ฮิสตอรี่ไอกูไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยลงจอดกูไม่ลงจอดกูตายหรอก
ๆช็อตระเบิดที่ไม่อยากฮา ไม่ได้อัดไอ้เหี้ยเสียดายชิบหาย ระยะกูชนะมึงอ่ะพี่
คุมไงคุมไงครับคุมไงปึ๊บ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 
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคุมวงใน
ตี ตี
คุมวงใน
สวัสดี
คุมวงใน โอ้ย คุมวงนอกเลยคุกข้าวเหนียวเลย
แลนเซอร์แลนเซอร์ไอ้เหี้ยแลนเซอร์
ไม่คุยเรื่องแลนส่งแลนเซอร์อะไรทั้งนั้นแหละ
แม่งแลนเซอร์เองเลย
แลนบอกเปล่ามันเข้ามาแล้ว
พี่
มันมา
เฮ้ยกูจะก่อกวนนะกูจะก่อกวนนะมึงถือไว้เลยกูจะก่อกวนนะ เฮ้ยปับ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 ไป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  พี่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 อาวุธปัดปัดหมดแล้วพี่
ไอ้นิสัยเสีย
เล่น พี่พี่พี่ พี่เราต้องเป็นทีมพี่ มึงรักกูไหม
แทงแทงแทง
ชิบหาย เลย
แก แกกันต่อไปเหรอโอ้ยสัตว์คุย
มัน
ไอ้คุย มันออกเกมดีเลย
มันยังไม่ออกยังไม่ออก รับมือกันก่อน เอาเรา กูจะปัดเอาจะปัดเอากองมัน ปัดมาแหงไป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  รีบเก็บรีบเก็บ มึงว่ามันจะปัดคืนไหมวะ
กลัวไม่ปะ
ไม่มึง
เฮ้ยมันมาแล้ว จุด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 โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยควาย
เอาคุ้มคุ้มคุ้มไอ้ยัง
กูพ่อมึงไงกู
มันแคสกูอะ วิ่งว่ะ นี่มาแล้วอ่ะกูชอบอ่ะกูรักอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ออกแล้ว
โอ้ แม่งโดนกูขอบกูเลย
เฮ้ยคิวถึงออกเลย
ไอ้เหี้ยฉันมาแล้วคุณต้องกลับมาไอ้เหี้ย
พ่อคือผีของหนู
มึงลายต่อไป
เฮ้ยมันมาตอนไหนวะ
ป่า โอ้โหสู้เลย แม่ง เนี่ยมันกลับมาเพื่อจะกลับมาแล้ว
ไม่หรอกไอ้เหี้ยมันได้มันอิ่มละ
แม่งเฮ้ยมันตายอยู่มันก็ตายได้อยู่อะเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็ตายเปลี่ยนมันก็คนเหมือนกันนี่นะ
มันก็ใช้เปล่า ขวา
โอ้โอ้
ถือท่า
ไอ้
ถือท่าเหี้ยอะไรของมึง
ไอ้มีสัตว์ปัญญาอ่อนเลยสัตว์
ถือท่า
เหี้ยพี่สัตว์ปัญญาอ่อนเนี่ย
พี่กลับมา
กลับมาพ่อมันไม่เกิดไหมกูกดรีอ่ะ เว้ย
กูคุ้มแล้วกูคุ้มแล้วกูฆ่าไอ้นั่นได้กูก่อกวนไม่ได้กูก็คุ้มละ
กูตายเหี้ย
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันวิ่งมาหากูก่อนเลยอะ
ไอ้ยี่นี่กดตีเราไว้ก่อนเลย
เฮ้ยกูตกใจกูว่าเป็นมึง แต่งตัวเหมือนกันเลย มา จะฆ่ามึงด้วยอาวุธของมึงเอง กลัวไหมกลัว
ไม่กลัวเพราะกูเก่งกว่ามึง
มาจะตายด้วยพลังของมึงนะ จะตายด้วยพลังของมึงเองไอ้พี มันกวาดอะ จุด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  มือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา เอาค้าง
เฮ้ยเฮ้ยแต่ขอนี่เอง
เฮ้ย
อ๋ออ๋อโอ้
ออกเลย
โห